เด็กชายพิชิตชัย ยิ่งกล้า แปด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีการรับมอบทุนสนับสนุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่มในวันนี้ กระผมขออนุญาต
รายงานและเบิกตัวผู้รับประทานทุนค่ะ
จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ทุน โดยเสด็จประทานทุนด้วยพระองค์เองหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนามูลนิธิคุณพุ่มได้ขอความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้แทนนั้น ณ โอกาสนี้กระผมขอเบิกตัวผู้ สอง นายอมรฤทธิ์ทรงทองโพ หก เด็กชายคมชาญซื่อสัตย์ สิบเอ็ด เด็กหญิงธิดาพรกระแสโสม สิบสอง เด็กหญิงพรพิมลสุพรรณ สิบสาม เด็กชายอนุชาเสมอภาค สิบสี่ เด็กหญิงอรวีชื่นพิรม
สิบห้า เด็กหญิงอรุณประภา สามสิบเอ็ด เด็กหญิงพลอยสวย สิงห์ยัง
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ผู้รับทุนการศึกษาทุกท่าน ข้าพเจ้าขอแสดงความดีใจกับผู้ที่รับทุนการ
ชาหาดทอง ยี่สิบแปด เด็กหญิงวาสนามียิ่ง ห้า เด็กชายนฤพล แรงรอบ สามสิบหก เด็กชายอนุชิต เหลือถนอม สามสิบเจ็ด เด็กชายทีปกรณ์ เภา เด็กชายสุขสันต์ พรหมเป็นสุข สามสิบเก้า เด็กชายสิทธิเดช มณีศรี สี่สิบสอง เด็กชายวุฒิพงษ์ ชุ่มมาก สี่สิบสาม เด็กชายพงศธร แก้วยศ พิมพ์ดี สี่สิบหก เด็กหญิงอมรรัตน์ กำจร สี่สิบเจ็ด เด็กชาย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เด็กชายพงษ์พัฒน์บุญไทย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เด็กหญิงพนิดาวันประโคน
นะคะ
ครับในการมอบทุนมูลนิธิคุณพุ่มนะครับ ซึ่ง ทางศูนย์การศึกษาพิเศษ
ระหว่างที่ท่านผอกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ขออนุญาตนะคะให้ผู้รับผิดชอบนะคะของ
ประจำจังหวัดสุรินทร์ได้ จัดเป็นทุกปีนะครับ ได้รับอนุมัติปีละสองร้อยหกทุน
ของ เกี่ยวกับทุนนะคะกล่าวชี้แจงกับเราก่อนนะคะ
ทุนละห้าพันบาทนะครับอันนี้ก็จัดให้กับ
เชิญค่ะ
เด็กออทิ